สวัสดีครับผมมา เมืองนาหยอดครับ ได้อายุประมาณ 19 มือครับผม 19 มือกับนาหยอด ครับ หมองนี้ก็ขึ้นแค่ ต้นเดียว บางหมองก็ ครับมึงก่อนครับบางหมองก็ หมองนี้ก็ใหญ่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับผม กอใหญ่ๆก็จะประมาณ10 เขานาหยอด มา อัปเดตให้พี่น้องเมืองเรื่อยๆครับผม กำลังเริ่ม เขียวขจีครับผมพันมีน้ำจักหน่อยก็สิมาสีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นาอินทรีย์ครับอันนี้ก็เป็นหญ้าครับนี่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกำลังหน้ากำลัง ได้น้ำลงครับผม เพียงน้ำลงได้มึงนี่ ครับเละๆยางลงหัน ลงตมเลยเมื่อกี้นี่ครับ ช่วงนี้ก็ ช่วงพายุเข้า ฝนก็กำลัง ตกเกือบทุกมือครับต้นไม้ก็เริ่มเขียวแล้วครับ เขาก็เขียว นาหยอด แปลงนี้ครับ ที่กำลังเขียว กำลังงามบางหมองก็สิได้เป็นลกสามแล้วหมองได้ห่าง มังกรยังกอนี่ครับ <laughs> ผมสิแบง20ปุ่นป่ะครับนี่ลงหลาย พี่น้ำก็สิได้ลกดำดับลกสามเลยครับ โอ้คักแน่เลยครับบัดนี้ บรรยากาศยามแรงๆครับช่วง6 โมงแรง ปีนี้ฝนมาเร็วครับ ทีนี่ก็บ่ถึง1 ไร่ครับผมที่เฮ็ดเป็นเขาอินทรีย์เป็นเมล็ดพันธุ์ ในการทำ นาอินทรีย์ต่อๆไปครับมื้อนี้ก็ได้หมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ไว้ประมาณ10 กว่าขวด แล้วก็สิมี ปุ๋ยน้ำครับยูเรีย น้ำครับ ใส่ ผลไม้ใส่ถั่วเหลืองกากน้ำตาลสับปะรด บักนัดครับ จะมีEM หัวเชื้อจุลินทรีย์หมักไว้ครับน้ำเศร้าเขา อีกประมาณเดือนหนึ่งครับเขาก็สิประมาณเดือนกว่าๆก็สิได้มาฉีด ตรงข้างก็จะเป็นต้นยูคาครับ ฝั่งนี้ก็เคยเป็นต้นยูคามาก่อนก็เอาออกครับนี่มาเฮ็ดเป็นกันแท้ ปลูกต้นประดู่ ปลูกต้นประดู่ต้นไผ่นี่ครับ ข้างๆนี่เป็นหน้าวานมีพยุงครับ หญ้าแฝกบ้างครับ กันคู่ใบพัง ห้อยนกได้มาอาศัยแล้วนี่ห้อยนกมานอน ฝนตกมันก็ย้ายไปนอนหม่องอื่นครับนี่น้อยๆนี่สิก็ได้เป็นที่อาศัยของนกครับนกน้อย ปลูกไว้พึ่งพาอาศัยกัน มีพะยอม พะยุงประดู่ ต้นสักครับ เกิดถือว่า ภูมิใจเลยครับ พอใจหนาพอใจเลยเขาหน้าหยอด แปลงนี่คันน้ำมากก็สิยืดขึ้นครับห่างแน่ว่าเป็นหยังครับนี่มาสามยางสามข้าวเดียว บ่มีปัญหาก็ดีกว่าเดินมาตกกาดำได้ดีกว่าสิมาจ้างคนดำ ของสามเอานี่ครับเป็นแถวเป็นแนว ความเป็นแถวเป็นแนวก็อยู่ในเกณฑ์ ถือว่าผ่านครับ เพราะว่าเฮาบ่มีน้ำ บ่มีแหล่งน้ำ อาศัยน้ำฝนเกิดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีครับช่วงบ้านใหม่ๆแล้งแห้งแห้งแห้ง นั่งลงนี่เห็นเขียวปึ๊บเลยครับพี่น้อง <laughs> แต่ป้ายางนี่สิบ่ปานใด บางหม่องมันก็กำลังขึ้นครับ บางหม่องมันกำลังขึ้นมันก็กำลังแตก หญ้าก็บ่ปานใดครับ แต่ว่าสิมีต้นถั่วถั่วผ้าล่อน้ำมาก็สิตาย ถั่วผ้าก็หลายบ้านไว้ นี่หญ้าพวกนี้น้ำมามันก็สิตายอยู่ หูอึ่งวะนี่ครับคือหูอึ่งแท้ <laughs> ว่ามันหูอึ่งไหม บ่มีหยัง หญ้าก็บ่ถือว่าหลายปานใดครับ ลกออกแบบนี้ ทิ่มใส่คันแท่หน้า นี่ตัวผ้าเพิ่มในตัวเก้น ให้ ดิน ฝั่งนี้มองไปก็เขียวครับ ถึงท่านบ่มีน้ำท่วมบ่มีท่านมีน้ำหงก็ยังถือว่า อยู่ในเกณฑ์ดีครับผม ข้าวนาหยอด เป็นอย่างมึงต้นไม้บนนู่นจักหน่อย เป็นแปลง หน้าหยอด แปลงแรกอันนี้จะเป็นแปลงหน้าวานครับผม หน้าวานของ พี่น้องข้างเคียง